สวัสดีค่ะ ลุงนะคะ จากร้าน Skate Plus ร้านที่มีรองเท้าสเก็ตให้ทุกท่านเลือกสรรได้มากที่สุดในประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำรองเท้า หน้าตาแบบนี้เรียกว่า Speed Skate ค่ะสำหรับผู้ที่รักความเร็วนะคะ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกัน โอเค ตัวนี้นะคะเป็นรองเท้า Luigino Strut นะคะ ชื่อรุ่น Strut เป็นรุ่นเริ่มต้นของยี่ห้อนี้เลยนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าส่วนประกอบของรองเท้าตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือตัวบูทรองเท้าสเก็ตนะคะ นี่ค่ะ ตัวบูทข้อรองเท้าจะค่อนข้างต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทรงตัวด้วยข้อเท้าค่อนข้างเยอะนิดนึง ชิ้นส่วนถัดมาคือเฟรมรองเท้านะคะ ส่วนนี้โดยมากเลยเนี่ยจะทำจากอลูมิเนียมค่ะ ความหนาบางต่างกันดีไซน์ต่างกันไปก็แล้วแต่นะคะ ชิ้นส่วนถัดมาคือล้อ ตัวนี้ ล้อใหญ่มาก เพื่อให้เราสามารถทำความเร็วได้ค่ะ ชิ้นส่วนสำคัญเลยที่เราขาดไม่ได้นั่นคือลูกปืน จะอยู่ในวงล้อตรงนี้นะคะ เป็นตลับลูกปืน เพื่อให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเราต้องเลือกยังไง หรือทำไมมันมีขนาดที่ต่างกันนะคะ ชิ้นส่วนแรกก็คือตัวบูทรองเท้า นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ บูทรองเท้าเนี่ยจะมีไซส์ที่ต่างกันไป ดังนั้นอุปกรณ์อย่างเช่นเฟรม ก็จะต่างกันไปเพื่อที่จะให้ใส่ด้วยกันได้ เพื่อที่จะรองรับกับตัวบูทรองเท้าแบบนี้นะคะ นี่คือหน้าตาของจุดที่เชื่อมต่อกันระหว่างบูทกับเฟรมรองเท้าค่ะ เรียกว่า mounting นะคะ ต่อไปนี้เราจะเรียกว่า mounting โอเค สำหรับรองเท้าสเก็ตตัวนี้ เราจะมีขนาดของรองเท้าที่กำหนดให้ความยาวของเฟรมรองเท้าเนี่ยต่างกันไป นั่นก็คือไซส์รองเท้าตั้งแต่ สามสิบสี่ จนถึง สามสิบหก เราจะใช้เฟรม mounting ขนาด หนึ่งห้าศูนย์ ถึง หนึ่งหกห้า มิลลิเมตรนะคะ และตั้งแต่ไซส์ สามสิบเจ็ด ขึ้นไป เราจะใช้ mounting ขนาด หนึ่งเก้าห้า ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าหน้าตาของตัวเฟรมที่มันขนาดต่างกัน mounting ต่างกันเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง โอเค นี่นะคะ อ่า เรามาดูกันใกล้ๆว่า เอ่อ ตัวเลขที่ระบุบนเฟรมรองเท้าเนี่ย มันคืออะไรกันบ้างนะคะ เริ่มแรกเลย หนึ่งหกห้า หนึ่งเก้าห้า นี่คือขนาด mounting ที่เราพูดถึงกันเมื่อตะกี้นี้ว่าความยาวของตัวรองเท้านะคะ ช่องรูตรงนี้กับตัวเฟรมเนี่ยจะต้องเข้ากันได้ นั่นแปลว่า หนึ่งหกห้า หนึ่ หนึ่งเก้าห้า ความยาวก็คือจะต้องตรงกันเพื่อให้เราสามารถประกอบกันได้ถูกต้องนะคะ โอเค ตัวเลขถัดมา สามคูณหนึ่งร้อยสิบ คือจำนวนของล้อนะคะ คูณด้วยขนาดของล้อ นั่นแปลว่า สามคูณสิบ ก็คือล้อจำนวน สาม ล้อต่อ หนึ่ง ข้าง คูณด้วย หนึ่งร้อยสิบ คือขนาดของล้อ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรค่ะ สังเกตนะคะที่เฟรมจะมี สาม รู หนึ่ง สอง สาม เอาไว้สำหรับใส่ล้อ สาม ล้อนี้นะคะ โอเค ส่วนตัวนี้นะคะ เฟรมขนาด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า นะคะ นี่ค่ะ mounting สำหรับรองเท้าสเก็ตไซส์เล็กค่ะ ส่วนขนาดล้อแล้วก็จำนวนล้อยังคงเท่ากัน ต่างกันตรงที่ว่าความยาวของตัวเฟรมเนี่ยจะมีความต่างกัน ตัวนี้ที่มีความยาวมากหน่อยเนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีช่วงตัวค่อนข้างยาวนะคะ สำหรับตัวสั้นก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการการ control ที่ง่ายกว่านะคะ เราก็เลือกใช้ตัวนี้ได้ ถัดมาจะเป็นเฟรมอีกขนาดหนึ่งที่ใช้ตั้งแต่ไซส์ สามสิบเจ็ด จนขึ้นไปเลยนะคะ ก็คือ mounting หนึ่งเก้าห้า จะ fix อยู่ที่ หนึ่งเก้าห้า เลยนะคะ นี่อ่า ตรงนี้ตัวนี้นี่จะใช้ล้อ สี่ ล้อนะคะ สี่คูณหนึ่งร้อยสิบ คือ สี่ ล้อ ขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร ทั้ง สี่ ลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฟรมรุ่นนี้เรียกว่า Pilot Striker นะคะ จะมาอยู่ในแพ็กเกจของ luigino Strut เลย โอเค ทีนี้เรามาดูกันชิ้นส่วนถัดไป ถัดจากเฟรมแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงล้อ ล้อก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร ตัวนี้นะคะ จะมีระบุไว้อยู่บนตัวล้อเลย มีสองสีให้เลือกนะคะ เนื่องจากว่าบูทของรองเท้าสตรัทเนี่ย เรามีทั้งสีชมพูและสีเขียวค่ะ สีเขียวก็จะประกอบเข้ากับตัวสีเขียวนะคะ บูทสีชมพูก็จะเข้ากับตัวล้อสีชมพู เดี๋ยวเราให้ดูกันบูทสีชมพูหน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะ สวยไหมคะ น่ารักหวานมากเลย นี่ค่ะ สำหรับสาวๆ ตัวน้อยๆ หรือวัยรุ่นนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูสวยมากเลย อ่า โอเค ปืนตัวนี้นะคะ Bionic Bearings ค่ะ Airbrake เจ็ด นะคะ ที่ใช้กับในแพ็กเกจของ luigino Strut นะคะ โดยคุณสมบัติของลูกปืนตัวนี้เป็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นฝายางนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตตรงนี้นะคะ วงด้านในจะเป็นฝายาง ซึ่งเราสามารถถอดออกมานะคะ แกะออกมาเพื่อที่จะล้างตัวลูกปืนได้นะคะ โอเค นี้เรามาดูกันในเรื่องของ mounting ที่ว่านะคะ ขนาด หนึ่งเก้าห้า เราจะใช้กับบูทรองเท้าตั้งแต่ไซส์ สามสิบเจ็ด ขึ้นไปค่ะ ตัวนี้นะคะคือบูทของรองเท้าไซส์ สามสิบเจ็ด ค่ะ เรามาดูกัน อ่ะ นี่ค่ะ ช่องระหว่างรูเฟรมนะคะ จะตรงกันนะคะ ตรงนี้เพื่อให้เราใส่ตัวน็อตเข้าไปได้ โอเค ทีนี้เรามาดูไซส์ สามสิบแปด กันค่ะ นี่ค่ะ ยังคงเท่ากันนะคะ เพื่อให้ใส่เฟรมตัวนี้ได้เหมือนกัน โอเค เรามาดูไซส์เล็กกัน ตั้งแต่ไซส์ สามสิบหก สามสิบห้า และ สามสิบสี่ นะคะ นี่คือบูทของไซส์ สามสิบหก สามสิบห้า แล้วก็ สามสิบสี่ ค่ะ สังเกตนะคะที่ตัวรองเท้าจะมีน็อตสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ แต่ตรงนี้นะคะเราก็คือสามารถใส่ตัว หนึ่งหกห้า หนึ่งเก้าห้า ได้เหมือนกัน เรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ เลื่อนน็อตตรงมาลงมาให้ตรงกับจุดของเฟรมนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะวางล้อหน้า เอ้ย เรา เราจะวางจุดด้านหน้า หรือเราจะวางจุดด้านหลังของตัวเฟรม อ่า นี่ค่ะ วางได้เหมือนกันนะคะ อ่า ไซส์ถัดมานะคะ ไซส์ สามสิบห้า ค่ะ ดูกันว่าเราทำได้ไหม อ่า นี่นะคะ เลือกวางแบบนี้ หรือจะเลือกวางแบบนี้ ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปเป็นไซส์ สามสิบสี่ ค่ะ นี่ค่ะ วางได้เหมือนกันนะคะ เลื่อนลงมาให้ตรงกันกับตัวเฟรม หรือจะเลื่อนไปด้านหน้าแบบนี้ ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรา เราเล่นสไตล์แบบไหน แล้วเหมาะสมกับเรานะคะ ข้อดีของตัวรองเท้าไซส์ สามสิบหก สามสิบห้า และ สามสิบสี่ คือเราสามารถเลือกช่วงของเฟรมรองเท้าได้ค่ะ เฟรมสองตัวนี้จะสามารถใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าทุกตัวนี้มีหนึ่ง มี mounting หนึ่งหกห้า ด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็คือองค์ประกอบทั้งหมดของตัวรองเท้าสเก็ตตัวนี้นะคะ luigino Strut สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สเก็ตพลัส ดอท คอม ของเรานะคะ หรือเข้ามาดูโดยตรงเลยกับ Shop Skate Plus ได้เลยค่ะ